สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เลิกงานมาไม่รู้จะทำอะไรทานนะคะ พอดีมีใบโหระพาแอฟริกาอยู่ที่สวนนะคะ เขาก็โตแตกดอกแตกยอดแล้วนะคะ ก็เลยต้องตัดนะคะ มีต้นหอม มีพริก มีหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ไข่ วันนี้สาวก็เลยจะมาทำเมนูทานแบบง่ายๆนะคะ ก็คือไข่เจียวสมุนไพรค่ะ ก่อนอื่นก็มาเด็ดใบโหระพานะคะ ใบโหระพาแอฟริกาเขาจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะคะ กลิ่นหอมค่ะ เขาจะเหมือนใบโหระพาปนกับใบกะเพรานะคะ ในความรู้สึกของสาวนะ สาวก็เด็ดใบโหระพาแอฟริกาเอาแต่ใบนะคะ ก็ใส่ถ้วยไว้เนาะ ก็จะได้ไปเจียวกับไข่ ไข่ของเราก็จะหอมนะคะ หอมสมุนไพร ก็มีต้นหอมอยู่นะคะ สาวก็จะซอยต้นหอมเป็นแว่นๆค่ะ ซอยให้เป็นแว่นเล็กๆนะคะ เวลาเจียวเขาจะได้สุกง่ายขึ้นค่ะ ใครไม่ชอบต้นหอมก็ใส่อย่างอื่นก็ได้นะคะ ใส่ผักที่มีในบ้านนะคะ ที่เราชอบทานค่ะ ในไข่เจียวก็ใส่ได้ตามชอบนะคะ แต่ว่าใส่ต้นหอมเขาจะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสหวานนะคะ ถ้าใส่เข้าไปในไข่เจียวค่ะ ซอยเสร็จแล้วก็ใส่ในโถรวมกันเลยค่ะ ใส่ในถ้วยหรือโถภาษาไทยเรียกอะไรเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นพริกจากสวนเหมือนกันนะคะ สาวก็เก็บมาหลายวันแล้วนะคะ ก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะ ก็ยังทานไม่หมดนะคะ สาวว่าสาวจะทำเพสโต้สีแดงนะคะ แต่ว่าสาวก็ไม่มีเวลาทำสักทีเนาะ วันปกติก็คือทำงานประจำนะคะ แล้วก็มีงานนวดเพิ่มด้วยที่บ้านนะคะ ก็เป็นงานเสริมที่ทำส่วนตัวที่บ้านนะคะ สาวก็ซอยพริกบางๆนะคะ เป็นแว่นบางๆ เขาจะได้สุกง่ายเหมือนกันค่ะ ถ้าทำชิ้นใหญ่เขาก็ไม่สุกง่ายเนาะ แล้วก็จะเป็นชิ้นไม่สวยนะคะในแผ่นไข่เนาะ ต่อมาก็หอมแขกนะคะ ตรงที่เขางอกเป็นต้นตรงกลางสาวจะเอาออกนะคะ เพราะอันนั้นเขาจะฝ่อๆเนาะ สาวก็จะซอยหอมให้เป็นแว่นเล็กๆเหมือนกันค่ะ เวลาเจียวก็จะได้ดูไม่เกะกะนะคะ จะได้เรียบไปด้วยกันในไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวก็เป็นเมนูที่ทำทานบ่อยๆนะคะ มีผักอะไรก็ใส่ไปตามชอบค่ะ ใครชอบใส่หมูสับก็ใส่หมูสับได้นะคะ ใส่ปูอัดหรือใส่น้ำพริกตามชอบนะคะ วันนี้สาวก็ซอยทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ สาวก็จะตอกใส่ไข่ เอ้ย ตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ วันนี้ทีแรกว่าจะใช้ไข่แค่3ใบนะคะ สาวรู้สึกว่าเหมือนเขาจะน้อยก็เลยไปเพิ่มมาอีก1ใบค่ะ ก็ไปเอาไข่มาเพิ่มอีก1ใบ ไข่ก็ใบไม่ใหญ่มากนะคะ ก็เลยใช้4ใบค่ะ ปรุงรสก็ไม่มีอะไรนะคะ ใส่แค่ ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ปรุงรสอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าไข่เจียววันนี้สาวจะทานกับน้ำพริกนะคะ สาวจะทานกับน้ำพริกตาแดงนะคะ ที่มีรสเผ็ดเนาะ ถ้าใครชอบก็ทานกับซอสพริกหรือ พริกป่นนะคะ พริกป่นน้ำปลาน้ำมะนาวก็อร่อยได้เหมือนกันค่ะ ก็ตามชอบนะคะ ตีผสมรวมกันให้ไข่เขาแตกนะคะ แล้วก็ไปเจียวค่ะ สาวก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็เทไข่ที่เราผสมแล้วลงไปเลยค่ะ สาวทำทานแบบนี้บ่อยๆนะคะ เพราะว่า มีผักอะไรก็ใส่ๆลงไปนะคะ แล้วก็ เขาก็อร่อยนะคะ ไข่เจียวทานเมื่อไหร่ก็อร่อยค่ะ แล้วก็รวดเร็วทันใจด้วยนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ที่ทำทานบ่อยๆ เวลาเลิกงานมาหิวๆนะคะ ไม่ได้ มีกับข้าวเตรียมไว้ก็จะ ทานไข่เจียวไข่ดาวเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำทานประจำเนาะ ก็เทแล้วก็เกลี่ยเขาให้มีขนาดบางเท่าๆกันนะคะ ให้กระจายทั่วกระทะ เขาก็ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะคะ เปิดไฟกลางเนาะ ให้เขาค่อยๆสุกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนสุกค่ะ กลิ่นก็หอมนะคะ ไข่เจียว หอมใบโหระพาฝรั่ง หอม หัวหอมต้นหอมนะคะ ใครชอบใบมะกรูดก็ใส่ลงไปได้เหมือนกันนะคะ ใครชอบพริกเผ็ดๆก็ใส่พริกลงไปเลยก็ได้ค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบแฮมชอบ ทานเนื้อสัตว์นะคะ หมูสับอย่างเงี้ยก็ใส่ลงไปได้ตามชอบ ปูอัดอย่างเงี้ยค่ะ อีกข้างหนึ่งเขาสุกแล้วนะคะ สาวก็กลับข้างนะคะ ทอดอีกข้างต่อนะคะ ให้เขาสุกค่ะ สาวก็ทอดไฟกลางนะคะ พอสุกแล้วสาวก็ปิดไฟเลยค่ะ ก็ตักใส่จานเรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จแล้วไข่เจียวสมุนไพรนะคะ ก็แบบง่ายๆ ทานกับซอสพริกหรือน้ำพริกนะคะ ก็ตามชอบเลยค่ะ ก็ออกมาสีสันหน้าตาน่าทานนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ วันนี้สาวก็จะทานกับข้าวสวยนะคะ สำหรับวันนี้สาวก็จะขอตัวไปทานก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ